เช้าวันต่อมาซาซานามิตื่นขึ้นหยิบดาบเตรียมจะออกไป นารูโตะก็เรียกไว้ เขาจะออกไปฆ่าโกซุนคุงิ คิบะก็หยิบใบประกาศจับออกมาให้ดู ซาซานามิก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง เขาเป็นช่างตีดาบอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในแคว้นเล็กๆ ที่คั่นกลางระหว่างแคว้นใหญ่ทั้งสองแคว้น มันเกิดขึ้นในวันงานเทศกาล ซาซานามิกำลังจะนำดาบที่ลูกค้าสั่งไว้ไปมอบให้กับลูกค้า เขากำลังรีบ เพราะจะได้ไปร่วมงานเทศกาลเร็วๆ และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากบ้านลูกค้า เขาจึงเดินเข้าไปดู เจ้าโกซุนคุงิก็พุ่งเข้ามาโจมตี มันยิ้มให้ก่อนที่จะหนีไป เขาจึงเข้าไปดูในบ้าน ก็พบกับศพพ่อแม่ลูกนอนตายอยู่ในนั้น เป็นจังหวะเดียวกับที่ชาวบ้านมาพบเข้า เขาจึงถูกจับกุมตัว เขาได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับชาวบ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลย เพราะมีแค่เขาคนเดียวที่ไม่ได้ไปงานเทศกาลในวันนั้น ยิ่งไปกว่านั้น ดาบรูปทรงพิเศษที่แทงทะลุร่างของพ่อแม่ลูก ก็ยิ่งทำให้เชื่อกันไปอีกว่าหากเป็นช่างตีดาบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาวุธแบบไหนก็สามารถทำได้แน่ๆ และนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องหนี หลังจากนั้นเขาก็เดินจากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่งอย่างไร้จุดหมาย พวกคนในหมู่บ้านเป็นคนออกใบปลิวประกาศจับ แต่แล้วก็ยังมีใบประกาศจับอีกใบหนึ่ง ซึ่งก็คือชายที่เป็นคนฆ่าพ่อแม่ลูกนั่นเอง เขาจึงตัดสินใจว่าจะจับตัวโกซุนคุงิด้วยมือของตัวเองให้จงได้ เพื่อที่จะล้างมลทินและกลับหมู่บ้าน และเพื่อให้ได้ข้อมูลแม้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับหมอนั่น เขาก็กลายมาเป็นนักล่าค่าหัวในขณะที่มีค่าหัวอยู่ด้วย แต่นารูโตะจะไม่ยกโกซุนคุงิให้พวกเราคือนินจา ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่สามารถปล่อยให้หมอนั่นหนีรอดไปได้ แล้วนินจาทั้งสามก็จากไป นินจาทั้งสามเดินทางกันมาถึงจุดพักที่สองของแคว้นหิน เมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ หรือการทหาร ทุกอย่างถูกปกครองโดยพระสงฆ์ทั้งหมด ที่นี่จึงมีวัดอยู่เต็มไปหมด วัดหลักของที่นี่คือวัดโอเค ที่ตั้งอยู่บนเขาลูกนั้น มีระฆังทองคำที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมวัด เป้าหมายของโกซุนคุงิอาจจะเป็นระฆังทองนี่ก็เป็นได้ พวกนารูโตะจึงมายังวัดร้าง พวกเขาก็ถูกคนของโกซุนคุงิซุ่มโจมตี ฮินาตะใช้เนตรสีขาวบอกให้ทุกคนหนีเร็ว ทุกคนก็ได้ซาซานามิมาช่วยเอาไว้ ระฆังทองคำไปถึงยอดแล้ว คาถาก็คลายลง พวกนารูโตะถูกถ่วงเวลาไว้ เมื่อขึ้นมาที่นี่ พระที่เฝ้าระฆังอยู่ก็ตายหมด แล้วพวกนารูโตะก็โดนล้อมอีกครั้ง ไม่มีเวลาแล้ว ทุกคนจึงจัดการศัตรูในแบบฉบับของตัวเองกัน อากามารุก็นำทุกคนไปหาโกซุนคุงิที่กำลังขโมยระฆังทองคำลงเรือ พวกนารูโตะก็ไล่ตามไป โกซุนคุงิใช้คาถานินจาหมอกตะปูบิน นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่างเป็นโล่ป้องกันแล้วเข้าไปซัดหน้าทำให้โกซุนคุงิขโมยระฆังลงเรือไปได้ทุกคนตกน้ำยกเว้นซาซานามิที่ใช้ตะขอเกี่ยวระฆังเอาไว้ ซาซานามิเอาชนะโกซุนคุงิได้ถ้าฉันฆ่านายก็จะไม่เหลือใครที่จะสามารถช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้แต่แล้วซาซานามิก็ถูกนักล่าฆ่าหัวอีกคนกัตสึจับเอาไว้ด้วยโซ่ทั้งสองคนถูกทางการจับกุมตัวซะแล้ว กัตสึว่าพวกชาวบ้านว่าไม่ยอมตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วยังจะไปติดใบปลิวประกาศจับอีกฆาตกรตัวจริงของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้คือโกซุนคุงิที่ยอมรับสารภาพแล้วดังนั้นจึงขอประกาศว่าโทคิจิผู้นี้ไม่มีความผิด นินจาทั้งสามคนก็เดินทางกลับหมู่บ้านโคโนฮะแต่ว่าภารกิจครั้งนี้ล้มเหลวรุ่นที่ห้าจะต้องพิโรธแน่เลยแล้วตอนนี้ก็จบลง